มีเด็กกัมพูชาคนหนึ่งอายุ 13 ปี ถูกจับคาชุดนักเรียนในประเทศไทย สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ4 ทุ่มทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับข่าวนี้ผมอ่านแล้วผมดูแค่ภาพเบื้องต้นนะ ผมรู้สึกสงสาร นะครับ เห็นคุณครู กับนักเรียน นะครับ กอดกันร้องไห้นะครับ รู้สึก สงสารน้องนะครับ รู้สึกสงสารน้อง แต่เรื่องกฎหมายมันก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงครับสำหรับข่าวนี้ มาฟังพี่นักข่าวนะครับ เขาอ่านข่าวนะครับ
เด็กชายชาวกัมพูชาหัวใจไทยอายุ 13 ปีโดนจับหลังเคารพธงชาตินะคะ คุณครูนำเรื่องนี้มาโพสต์ขอความช่วยเหลือ บอกว่าเจ็บปวดหัวใจเห็นลูกศิษย์ของตัวเองถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ควบคุมตัวไปดำเนินคดีต้องผลักดันกลับกัมพูชา ในความเป็นจริงน้องนักเรียนชายคนนี้ มีพ่อแม่เป็นชาวกัมพูชา แต่เข้าไทยมาตั้งแต่ยังเป็นทารกเกิดเติบโตเรียนหนังสือที่ไทยนะคะ ใช้ชีวิตเป็นเด็กไทยทุกอย่าง พูดอ่านเขียนภาษากัมพูชาไม่ได้เลย ได้แต่กอดกับแม่ร้องไห้อยู่ที่โรงพักไม่รู้จะทำยังไงสองแม่ลูกจะต้องถูกผลักดัน กลับไปจังหวัดกำปงจามที่กัมพูชา ที่สำคัญเด็กคนนี้เป็นเด็กที่เก่ง เก่งทั้งดนตรีทั้งกีฬา คุณครูให้ดูสมุดพกเนี่ยนะคะ เรียนได้เกรด 4 ทุกวิชา จบประถมมาด้วยเกรดเฉลี่ย 4.00 แต่ตอนนี้หนูน้อยเคว้งคว้างต้องถอดชุดลูกเสือออก ใส่ชุดไปเวท โทษตำรวจไม่ได้นะคะ ตำรวจต้องทำตามกฎหมาย เพราะมีคนไปแจ้งความ ที่สำคัญสิ่งที่คุณครูบอก อยากให้หยุดล่าแม่มดรังแกคนกัมพูชาที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นชายแดนไทยกัมพูชา แล้วที่มันน่าสงสารมากๆก็คือน้องกับแม่เนี่ยจะต้องถูกส่งไปอยู่ที่ด่านที่กาบเชิง อยู่ในห้องขังควบคุมตัวนะคะ ต้องรอจนมีคนที่ถูกผลักดันกลับครบ 10 คน ถึงจะส่งไปสระแก้วแล้วผลักดันกลับกัมพูชาต่อไป อนาคตของเด็กชายคนนี้ในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือฟังข่าวแล้วก็ดูภาพ มันก็ทำให้เราคล้อยตามเหมือนกัน นะครับ เห็นเด็กนักเรียนกัมพูชาคนนี้ก็ต้องเรียกว่านักเรียนกัมพูชาอยู่นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้สัญชาติไทย มาอยู่ ในประเทศไทยตั้งแต่เล็กๆนะครับตั้งแต่พูดยังไม่ได้เลย นะครับแน่นอนนะครับว่าต้องพูดภาษากัมพูชาไม่ได้แล้วก็ไม่ชัดอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าเรียนในประเทศไทยนะครับจนโตขึ้นมาเรียนเก่งนะครับเด็กคนนี้เรียนเก่งตั้งแต่ประถม ได้เกรด4ตลอดนะครับผลของการสอบหรือว่า assessment นะครับ เรียนเก่งเรียนดี แต่เรื่องกฎหมายเนี่ยนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เรื่องกฎหมายมันก็คือเรื่องของกฎหมายนะในเมื่อมาตรการ สถานการณ์ไทยและกัมพูชาตอนนี้ ฝ่ายรัฐบาลทั้งสองฝั่งนี่ก็ไม่ถูกกันเนาะเอาพูดตรงๆก็คือไม่ถูกกันทะเลาะกันนี่แหละนะครับ ก็เลยต้องมีมาตรการตอบโต้นะครับปกติถามว่าเด็กกัมพูชาเนี่ยที่เรียน อยู่ในประเทศไทยก่อนที่ไทยกัมพูชาจะมีปัญหาเนี่ยมันก็เยอะแยะอยู่แล้วนะครับโดยปกตินะ ถ้าไม่มีเรื่องกันเนี่ยก็คงจะไม่มีการปราบปรามหรือจับกุมเป็นข่าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรอกนะครับอาจจะไม่มีการเกิดขึ้น ถ้ามานั่งคิดอีกมุมหนึ่งนะ ถ้าพูดถึงเรื่อง สงสารก็สงสารนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามานึกถึง โดนัลด์ทรัมป์นะครับ มหาอำนาจของโลกอย่างอเมริกานะครับ โดนัลด์ทรัมป์นี่ก็มีมาตรการปราบปราม คนที่ เอาง่ายเข้าเมืองผิดกฎหมายเขาถือว่าไม่มีใบอนุญาตเนาะก็ต้องเรียกว่าผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายทรัมป์นี่ยิ่งจับพ่อจับแม่แยกทางกัน นะครับ บางคนลูกได้อยู่ต่อพ่อแม่ต้องส่งกลับประเทศต้นทางหรือถ้าไม่ยอมกลับประเทศต้นทางก็ส่งไปประเทศที่3ต่อไปนะครับไร้จุดหมายไร้ทิศทางนะครับไม่รู้จะไปตรงไหนนะครับ ถ้ามานั่งคิดว่าจะสงสาร แต่มานั่งคิดอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเด็กก็ไม่รู้เรื่องเนาะ เด็กก็ไม่รู้เรื่อง มาตั้งแต่ทารก ให้เขากลับไปอยู่กัมพูชาเนี่ย เขายังมีญาติพี่น้องอยู่หรือเปล่าวะอะไรก็มานั่งคิดเหมือนกันนะผมอะนะฮะ แล้วอีกอย่างนะครับทุกคนคือเด็กที่เรียนตามแนวชายแดนไทยเนี่ยเด็กกัมพูชาทุกวันทุกวันนะครับก่อนที่จะมีปัญหา เดินข้ามมาเรียนฝั่งไทยตลอดนะครับ ตามแนวชายแดนก็งบประมาณของคนไทย ภาษีของพี่น้องคนไทยนี่แหละนะครับอย่างที่ คนไทยเรียกร้องให้ตัดงบการช่วยเหลือเขมรปีละ800ล้านถือว่าเยอะนะเป็นตัวเลขที่แบบสูงมากๆ800ล้านนี้สามารถเอาไปพัฒนา ชุมชนต่างจังหวัดในประเทศไทยได้สบายๆหรือเพิ่มเงินให้คนแก่นะครับเงินเกษียณเอาง่ายๆครับ เงินเกษียณ เดือนละได้สัก 3,000 บาทนี่ ก็ว่าคนแก่ในต่างจังหวัดสบายๆ อันนี้คือพูดในมุมของงบประมาณ ถ้าว่าตัดนะ ตัดการช่วยเหลือ แต่ถามว่าเด็กคนกลุ่มนี้นะครับ เอ๊ะ ทำไมรัฐบาลกัมพูชาเขาไม่ดูแล ทำไมเขาไม่หาที่เรียนให้เรียนดีๆ สวัสดิการดีๆ นะครับ เอ๊ะ ทำไมต้องเป็นภาระของประเทศไทย ถ้าพูดในมุมของคนไทยนะครับ แต่มานั่งคิดดูว่า ในทุกประเทศเนี่ย พม่าก็เยอะนะครับ เข้ามาในไทย เด็กลาว ถามว่าลาวยากจน ยากจนกว่ากัมพูชาไหมนะครับ แต่ผมไม่ ถ้าเฉลี่ยนะ ส่วนน้อยเด็กใน สปป. ลาว ที่มาเรียนในประเทศไทยน้อยมากๆ นะ หมายถึงเด็กอนุบาล เด็กประถมนะครับ จะต้องข้ามมาเรียนที่ฝั่งไทยน้อยมากๆ นะครับ ส่วนมากก็มาเรียนจบ ม.ปลายที่ประเทศลาว แล้วก็มาเรียนต่อสายอาชีพ หรือจะมาเรียนต่อที่ประเทศไทย university อะไรอย่างเงี้ย ส่วนมาก แต่เด็กในกัมพูชาคือมันก็เยอะเกินนะครับ งบประมาณปีหนึ่ง โห ตั้ง 800 ล้านนะครับ ก็เลยต้องถามฮุนเซนยังไงว่า บริหารประเทศยังไงวะ ทำไมต้องมีเด็กที่ขาดทุนเรียน ขาดทุนการศึกษา ถึงขั้นต้องมาพึ่งพาอาศัยประเทศไทย หรือไม่ค่อยสนใจประชาชนคนในประเทศตัวเองหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ผมเห็นภาพนี้แล้วนะครับ ผมก็ดู เด็กมันก็ไม่รู้ว่านะครับ เด็กก็ไม่รู้ว่า กลับไปที่ ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าฝากขังนะครับ ฝากขังรอให้ครบก่อน แล้วก็ส่งกลับนะครับ ล่าสุดก็เห็นคุณภูมิธรรมนี่ออกมาชี้แจงนะครับ ในเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นข่าวใหญ่นะครับ ก็ถึงคุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมก็บอกว่าให้เร่งหาวิธีช่วยเหลือเด็กนะครับ เด็กคนนี้จะต้องได้รับการช่วยเหลือ สังคมไทยอีกกลุ่มหนึ่งก็วิจารณ์นะครับ วิจารณ์ว่าก็ต้องทำตามกฎหมายนะครับ ไม่มีเอกสาร ไม่มีหนังสือ ไม่มีสัญชาติไทย มาตรการตอนนี้นะครับ ปราบคนเขมร ก็ต้องส่งกลับนะครับ สังคมก็มีสองมุมนะครับ ความคิดเห็นไม่เหมือนกัน ไม่งั้นจะเรียกว่าประเทศไทย ไทยก็แปลว่าเสรีนะครับ ในการแสดงความคิดเห็นนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามครับ พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ